กล้วยงามงามค่ะพี่น้อง เรื่องอะไรขอให้กล้วยๆ เด้อค่ะพี่น้อง มื้อนี้ช่องจินตนา Channel นำเสนอ ลาวพัฒนามาดามค่ะ มาดามให้เลขมาตัวใดไปเบิ่งนำกันเด้อค่ะพี่น้อง แต่ว่าก่อนอื่นเบิ่งค่ะ ดูดีๆ มีกล้วยให้เลข จินตนาอีหลีค่ะ จินตนาเอาค่ะ ลาวพัฒนา มาดามคำนวณค่ะ ลาวพัฒนามาดามคำนวณวันที่ 7 กุมภาพันธ์ 2567 ค่ะท่านผู้ชม มาดามให้มาวิ่งรูด 7 กับ 2 ค่ะ 7 กับ 2 จับคู่ให้ 2 ตัว 78 28 79 29 70 20 ค่ะ แล้วก็ตัวเบิ้ลมาดามให้มามี 77 กับ 22 ค่ะ 3 ตัว มาดามจับให้มามี 728 729 720 แล้วก็ 772 ค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ขอให้พี่น้องที่ชมช่องจินตนา Channel อยู่ในขณะนี้นะคะ เพื่อที่จะเดินไปลาวพัฒนาค่ะ มื้อนี้ก็เดินให้ผ่านเด้อค่ะพี่น้อง มาดามกะเข้ามาทุกงวดทุกงวดก็มีหลุดกะงวดที่แล้วค่ะ หลุด แต่ถ้าเข้าก็คือบ่อยมากค่ะ บ่อยมากเลย แล้วก็ให้มาหน่อยชุดค่ะ มีเลข 2 ตัวแค่ 6 ชุด น่าติดตามเด้อค่ะ มาดามคำนวณค่ะ ที่ให้มาส่วนมากบ่เกินนี้เด้อค่ะพี่น้อง แล้วก็ให้ตัวเบิ้ลมาแค่ 2 ชุดแค่นี้คือกันค่ะ มาดามคำนวณเองค่ะ เพิ่นแบ่งปันให้มาเนาะค่ะ ของเพิ่นเฮ็ดเองว่าเข้าก็อยากแบ่งปันกับพี่กับน้อง ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ มาดามคนสวย ที่ให้มาลาวพัฒนามาให้จินตนาได้ลงช่องนำค่ะ ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งเป็นแนวทางสำหรับมื้อนี้เด้อค่ะ ขอให้พี่น้องจงปังๆ ร่ำๆ รวยๆ สุขคนเด้อค่ะ แคปไว้เด้อค่ะพี่น้อง กดติดตามช่องจินตนา Channel นำแน่ค่ะ กดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจนำแน่เด้อค่ะ เพื่อแชร์ไปเทื่อไปได้แบ่งปันไป ให้มีผู้ถืกนำค่ะ ลาวพัฒนามื้อนี้ค่ะ ขอขอบคุณหลายๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ